สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present งานเรื่องระบำจัมปาศรีนะคะ
ระบำจัมปาศรีเป็นชุดการแสดง ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการอนุสรณ์และการรำลึกถึงความเป็นมาและความรุ่งเรืองในโบราณสถานของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
การแต่งกายนะคะ สวมเสื้อรัดอกคล้ายเกาะอก สีม่วงหรือสีทอง ผ้าซิ่น นุ่งสองผืนนะคะ ผืนในผืนนอก เครื่องประดับศีรษะ กำไลเท้ากำไลมือ ต่างหูค่ะ
เครื่องดนตรีนะครับ จะแยกเป็นสองประเภทก็คือ เครื่องบรรเลงและเครื่อง ประกอบจังหวะนะครับ เครื่องประกอบจังหวะก็จะมีกลอง กลองยาว ฉาบ แล้วก็เครื่องบรรเลงก็จะมีพิณ แล้วก็แคนครับ
โอกาสที่ใช้ งานพระธาตุนาดุลนะครับ องค์งานมนสการพระธาตุนาดุล นะครับ
นี่จะเป็นตัวอย่าง ผู้ประดิษฐ์ท่ารำผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชลพัฒน์ ชัชวาล วงศ์ประเสริฐ อาจารย์ผู้ฝึกซ้อม ประจำชมรมนาฏศิลป์และดนตรีพื้นเมืองมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ